จริงๆนะไอ้แกงเขียวหวานมึง250 บาทเนี่ยจริงๆมันก็ไม่แพงหรอกสำหรับคนรวยอย่างที่มึงบอกแหละมึงทำมาขายให้กับคนรวยโอ้โห อีขมิบดากมึงอะขายเนี่ยมันไม่มีใครว่าแต่แพ็กเกจมึงอะมันก็ทุเรศเกินไปถุงแกงร้อนมัดหนังยางพลาสติกสติ๊กเกอร์แบรนด์มึงเนี่ยเฮ้ย250 บาทเนี่ย มันสมไหมไอ้กับแบรนด์ที่มึงขายตรวจสอบหน่อยที่เข้าไปตรวจสอบหน่อยว่ามันแพงเกินราคาหรือเปล่ามึงใช้ปลากายที่ไหนบราซิลมึงเอาปลากายมาจากไหนบราซิลหรือว่ามึงจะเอาใบโหระพาจากออสเตรเลียมะเขือนำเข้ามาจากอิตาลีอย่างนั้นเหรอทุยเฮ้ยไอ้คนคอมเมนต์เขาตีมันสมควรแล้วเพราะราคามึงอะคนทั่วไปเขาไม่รู้หรอกว่ามึงขายให้คนรวยอะแต่เพื่อนมึงอะปากหมาทั้งนั้นจริงๆเลยไม่ใช่ว่ามาดูถูกคนมาเหยียดคนไหมมันลืมตีนหรือว่ายังไงก็เขามันว่าเขามันแพง250 บาทสำหรับคนที่เขาไม่มีปัญญาซื้อสำหรับคนที่เขาไม่รู้เพราะเขาคือคนจนคนที่เขาไม่มีปัญญากินของพวกมึงอะโอ้250เฮ้ยเขารู้ว่ามึงขายคนรวยใช่ปัญญาอย่างพวกกูคนจนๆยังไม่มีปัญญาแดกแล้วกูไม่ไปแดกให้เสียลูกกระเดือกลูกคอกูหรอกจริงๆเก็บไว้ขายเงอะทำไมบอกว่าเคยจนไม่ใช่เหรอเคยจนมึงก็ต้องเข้าใจหัวอกคนที่จนๆคนที่เขาลำบากสิมึงอยากขายแบรนด์มึงอยากขายอะไรขายไปเถอะ250 บาทสาธุขายไปเถอะอย่าลืมเข้าไปตรวจสอบหน่อยว่ามันแพงเกินราคาเกินไปหรือเปล่าปากก็ไม่ดีปากหมาไปจริงๆมึงขายราคาเนี่ยมึงจะเอาไป repair ตูดหรือว่ายังไงหรือจะเอาไปตัดหำใหม่ตัดหำทิ้งปรับเปลี่ยนหำปรับเปลี่ยนไข่หรือว่าไป repair ตูดให้มันใสขึ้นหรือยังไงโอ้ ตาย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 คนรวยอย่างเดียวไม่พอรวยอย่างเดียวต้องโง่เลยที่กิน250นะกูไม่รู้หรอกเพราะกูไม่ได้รวยกูจนกูไม่กล้ากินหรอกขายไปเถอะขายไปเถอะถ้ามึงคิดว่ามึงขายแล้วมึงสบายช่วงมึงกินแบบนี้ใช่มันคือแบรนด์มึงมึงอยากขายขายไปเถอะไอ้แกงเขียวหวาน250เนี่ยตายลืมตีนหรือยังไงมึงเนี่ยโอ้โห เขาไปว่าเขาไปติกับเพราะมึงขายแพงคนจนๆเขาไม่รู้หรอกว่ามึงขายถูกนะใช่แต่เพื่อนมึงปากหมามากบอกให้เพื่อนมึงไปเย็บรูตูดให้มันฟิตมั่งนะจริงๆนะจริงๆมันอาจจะขายได้แบบกำไรกว่านี้จะได้ไม่ต้องมาขายแกงเขียวหวานให้มันราคาแพงขนาดนี้เย็บเข้ามั่งมันอาจจะไปทำ repair ตูดหรือไงราคาตรงนี้กูไม่รู้หรอกโอ้แต่มันแพงแกงเขียวหวานมึงอะเข้าใจไหมตรวจสอบมันซะเอ้ย